วันที่ 15 ธันวาคม 2563 พลโทนายแพทย์อำนาจบารี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์ ประธานในพิธีเปิดกิจกรรมหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ 2564 โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์ร่วมกับจังหวัดตาก กองทัพอากาศ และสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิอีออนประเทศไทย บริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัด และกลุ่มบริษัทเซ็นทรัล และมูลนิธิต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการพลโทนายแพทย์อำนาจบารีประธานในพิธี เปิดกรวยถวายสักการะและนำกล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยนายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากกล่าวต้อนรับและรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยมีนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์นายอำเภอพบพระพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ โดยได้มอบเครื่องกันหนาวและสิ่งบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยจำนวน 1,500 ชุด และตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์ หน่วยทันตกรรม ให้ความรู้ด้านสุขศึกษาแก่นักเรียนณห้องประชุมโรงเรียนรวมไทยพัฒนา 2 ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระจังหวัดตาก กิจกรรมหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ 2564 จัดขึ้นในพื้นที่อำเภอพบพระและอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในระหว่างวันที่ 15-17 ธันวาคม 2563 ประกอบด้วยกิจกรรมมอบเครื่องกันหนาวแก่ผู้ประสบภัยหนาวจำนวน 3,500 ชุด เครื่องกันหนาวสำหรับเด็ก 1,200 ชุด มอบอุปกรณ์กีฬา เครื่องทำน้ำเย็น ยาเวชภัณฑ์สำหรับห้องพยาบาลในโรงเรียน ในชนบท และให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป โรคทางทันตกรรม พร้อมให้ความรู้ด้านสุขศึกษา นอกจากนี้ยังมีเยี่ยมบ้านผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ เพื่อมอบเครื่องกันหนาวและตรวจสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุและวันที่ 5 ธันวาคม 2563 เวลา 7 นาฬิกา ณ ที่อาคารหอประชุม อำเภอพบพระ จังหวัดตาก นายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ นายอำเภอพบพระ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 โดยมีพระสงฆ์จำนวน 10 รูปเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 89 รูป และเวลา 8 นาฬิกานายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์นายอำเภอพบพระเป็นประธานในพิธี วางพานพุ่มและพิธีถวายบังคม โดยพิธีเริ่มด้วยนายอำเภอพบพระวางพานพุ่มดอกไม้สด หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากนั้นนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายบังคมหน้าพระบรมฉายาลักษณ์โดยพร้อมเพรียงกันหลังจากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีแต่ละหน่วยงานวางพานพุ่มดอกไม้สดเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ วันที่ 5 ธันวาคม 2563 เวลา 10:30 น.นายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์นายอำเภอพบพระบูรณาการร่วมกับนายพรชิตทาสาผู้ใหญ่บ้านอำเภอพบพระหมู่ที่ 2 ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากพร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านภาคและหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสภาเด็กและเยาวชนตำบลพบพระชาวบ้านนักเรียนจิตอาสาพระราชทานร่วมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านพบพระกลางหมู่ที่ 2 ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ของอำเภอของเรานะครับ เกี่ยวข้าว นะครับจะเกี่ยวอะไรก็มาเกี่ยวข้าวกันนะครับ ใครมาเกี่ยวเกี่ยวให้เมล็ดข้าวมานะครับ พอเกี่ยวข้าวจากเมล็ดข้าวแล้วนะครับก็โดยกัน
วันศุกร์ที่ 4 ธันวาคม 2563 เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานายภานุวัฒน์ประจบดีรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพบพระพร้อมด้วยนางกิติวราวิริยารองปลัดเทศบาลและนางสาวนภัสสรเบญมาศรักษาการผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพบพระด้วยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลพบพระได้ดำเนินการจัดโครงการจัดเวทีประชาคมการสอบถามปัญหาความต้องการหรือการประชาพิจารณ์แผนชุมชนประจำปีงบประมาณ 2564 ร่วมกับหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 เขตเทศบาลตำบลพบพระ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ชุมชนท้องถิ่นมีกระบวนการในการเรียนรู้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจและแก้ไขปัญหาซึ่งเป็นการเสริมสร้างโอกาสในการพัฒนาของตนเองของชุมชน ให้ชุมชนมีการพัฒนาทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยในด้านต่างๆและด้านการบริหารจัดการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้การประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเพื่อเป็นการจัดเก็บข้อมูลของชุมชนที่ในชุมชนต้องการใช้ในการวางแผนเพื่อการพัฒนาของเทศบาลตำบลพบพระและเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนระดับครัวเรือนและชุมชนหรือกำหนดเป็นแนวทางในการพัฒนาตามความต้องการของชุมชนต่อไป
ไปสำรวจแล้วมันจะได้ทิ้ง ที่มันเป็นสบตัวแทนจากสบภาคครับได้มาพบปะหมู่ผู้หลวงทุกคนนะครับซึ่ง ผมจะนำเรียนกันว่ากระดาษที่ท่านเขียนในแต่ละ ปีดีกว่าแต่ละครั้งที่ก็ได้แจกไปมีข้อมูลของท่านนะครับวันนี้เลยเราได้ประสานงานทำงานแบบบูรณาการร่วมกันนะครับ